อตัวลงเลย
อ่าลุ้นจังหวะนี้ค่ะป้วนอุ้ยปลายังน่ะปลาขี้เดือดปลาขี้เดือด
เงี้ย น ไปอีเดิดไปอีเดิดมึงแม่สลัดลงมาให้ก่อน
โอ้ยผู้น่ะผู้น่ะผู้เนี่ยค่ะ
อืม อืม
ยื่นมือเอาถ้วยมาตักเด้อจ้างเนี่ย
บ่ได้บ่ได้เอาถ้วยลงมา
มื้อนี้บ่ได้เอาถ้วยเลยมื้อนี้
เอามือนี่แหละตัก
อืม
อืม
คักแท้ค่ะป้าแวว
ไม่ฉันฉันอยากย่างล้อไหม
อืม
<laughs> ไม่ใช่อะไรฉันจะ
กราบสวัสดี เอฟ ซี นุชโก้ทุกท่านเด้อจ้าสวัสดีค่ะป้าแหวว
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่รัก
สวัสดีค่ะ ดูดูมันสะดุ้งมันไม่ดี
มื้อนี้พี่รักเพิ่นนั่นยกยอจากสะดุ้งปลาซิวอยู่หน้าบ้านเลยจ้า นั่นค่ะนี่ค่ะ นี่จ้ะป้าแหววเพิ่นก็ยกสะดุ้งอยู่หม่องน้าป้าแหววคือเก่าจ้ะสะขามไปหาป้าแหววเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ
จ้า
ฝนหยุดตกนุดกะฟ้าวมาหาป้าแหววเลยจ้ะ
จ้า เมื่อเช้านี่บ่มามันถือคักเมื่อเช้านี่
อืมป้าแหววว่ามื้อเช้าถือแห้งแต่ว่าฝนตกเนาะค่ะกล้องของอันนุดมันบ่สู้น้ำป้าแหวว
จ้า บ่
สิย่างลงไปเลยเด้อป้าแหววที่นี่เลิกคือเก่าบ่ป้า
จ้า ก็บ่เลิกกระโดดดอก เปียกโลดซ้ำนั่น
นี่จ้ะ นี่ค่ะ
เพียงหัวเข่าเธอหั่นล่ะ
เรียกหัวเขาอันบ่
จ้า
อย่าพากล้องล่มเด้อจ้า
จ้าหาผ้าลง
มื้อนี้ป้าแหววงามงามค่ะพี่น้องแน่
โอ้ ป้าแหววมาสวย
อ่าลุ้นกับป้าแหววนะคะ ป้าแหววเพิ่นว่าจังซี่พี่น้อง
มื้อเช้านี่อีหลีอีหลอ
มื้อเช้าคือบ่มาเพิ่นว่าแต่เดึกๆน่ะเพิ่นว่ามันผัดฝนตกแฮง
อันนี้ฮะกับตึกสองสบาทน้องเท่เมื่อมึงอย่าง
อืมมื้อเช้าเดี๋ยวพากันพากันได้หลายบ่ป้า
โอ้ยเดี๋ยวพูดคู่สองคู่หั่นน่ะป้าอุ่นนั่งเฮ็ดอยู่ในกะหล่ำ
โอ
ปลาอันซิว
้ อามาลุ้นอยู่ข้างๆสะดุ้งป้าแหววเด้อค่ะ
อืม อันนี้
นั่นดีๆค่ะนี่เด้ค่ะใส่ใส่ป้าแหววใส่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 ละจ้าดงดงดงอยู่ข้างเนี่ย
ดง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  ให้มันดาบได้หลายๆคนเมื่อได้บาดได้ได้ถือก่อนอันนี้มันบ่ถือด้วยซ้ำ
อืม มื้อเช้านี่คักเลยบ่ยาย้
โอ ย คู่ละคู่สองคู่เนาะ
ป้า
ยายนะบ่เคยได้จักเทื่อแล้วก็ได้
โอ
ว่าซั่น้
ทัวละคุสองคุพี่น้อง
อืม
เป็นตาอ่อนซ้อนแต่ค่ะ
ก็ยายพี่ยายน้องมึงให้กับสลิงเอามือบ้านน้องอีบุตร
โอ้ปลาซิวตัวโลง
เออตัวลงเลย
อ่าลุ้นจังหวะนี้ค่ะป้วนอุ้ยปลายังน่ะปลาขี้เดือดปลาขี้เดือด
เงี้ย น ไปอีเดิดไปอีเดิดมึงแม่สลัดลงมาให้ก่อน
โอ้ยผู้น่ะผู้น่ะผู้เนี่ยค่ะ
อืม อืม
ยื่นมือเอาถ้วยมาตักเด้อจ้างเนี่ย
บ่ได้บ่ได้เอาถ้วยลงมา
มื้อนี้บ่ได้เอาถ้วยเลยมื้อนี้
เอามือนี่แหละตัก
อืม
อืม
คักแท้ค่ะป้าแหวว
อันอันอันเพื่อเดียวนั้นได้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 สองโต๊ะหันของเรานั่นอันได้เป็นสอง ของเราอภินันทนาการ
สลิงแค่เมื่อมึงย่านี่เต็มคู่ เต็ม
อืม
ปลาน้อยเนาะยาย
จักเพิ่นสิเอามาเฮ็ดหยังให้ยายพี่น้องเบิดทุกคนเด้อซั่น
หมกกับมันกับอัน
อืม
มองนี่ป้าแหววเพิ่นจะบ่เฮ็ดนาเลยเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นจะ
จงไว้
จงไว้เพียงสะดุ้งป้าแหววนี่ล่ะค่ะ
มันปลาซิวใหญ่
เออปลาซิวแม่ไข่เนาะแม่
อืม
อืมนั่นแหละ
เดี๋ยวพาเอาบาทหลายๆก่อน
แม่น
มีป่าบ่
นี่จ้ายกแล้วค่ะยกแล้วค่ะ
บ่ถือค่ะ
เราตัดหัวเราเสีย
โอ้
แล้วนี่ปลาอันนั้น
อีหยังก็เราสิขั้นสม
ขั้นสมปลาน้อย
อืม
แล้วก็เลยตัดหัว
คันสมปะหน่อยวะเตีย
อันนี้ทอดหนุดแบบนี้ตึกไว้ทอด
อืม
มันยังแซ่บปลาซิวตัวใหญ่
เดี๋ยวจะอวยไปหาพี่รัตเด้อจ้า
จ้า อันอัน
โอ้ยยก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 
นี่บ่บ่ถือบาท
รอบนี้บ่ได้จ้ารุ่นรอบหน้าจ้า
มันบาทมันบ่ทันมา
อวยมาหาพี่รักก่อนค่ะ รอลุ้นรอลุ้นอ่ะยกแล้วค่ะยกแล้วยกแล้ว
ยกมึงดู
นั่นได้อยู่จ้าแม่หนึ่งแม่หนึ่งแม่หนึ่ง
บัดมันมาก็โคบโคบ
โอ้โขบโขบเล่นบ่ป่ะ
อืมอันนี้มันบ่มาละสองโตสามโตื
อ ม
มันหักตัวใหญ่เท่านั้นล่ะบ่แม่นตัวน้อย
จ้า
อันมาเช้านี่นะ
โอ้ยนี่เด็กคางเนี่ย โอ้ยเนี่ย ตัวแม่ใหญ่เนาะป่าเนาะ
ใหญ่ปลามันตัวใหญ่ปิ้งก็ได้ปลาซิว
พุ่นน่ะหนีบไม่ปิ่งเล่นบ่ป่า
อ้าว
รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชโก้ชาแนลในเด้อค่ะ
เออ
ฝากอัน นุชโก้ชาแนลแฟนเพจทางยูทางเฟซบุ๊กในเด้อจ้าพี่น้อง
ไปถ่ายกะละมังยายคิดมึงแน่น่ะปลาบ่แม่นเป็นคิดมันบ่อยู่หั่น
อืม คลิปนี้พาลุ่นกับปาแววจ้ะ ได้ไหมได้ไหม
มันมันน้ำมันใสแล้วโนดเอ้ย
อืม โอ
ต้องถือเบ้ิดจนบ่มีผู้อยากหนีพุ่นล่ะ
ไป นี่ก็ถือว่าหมานอยู่ป่าเนี่ย
อันนี้บ่
สละอวยทั้งทีก่อนค่ะ อ้วนนะคะ
เป็นครบๆ
เป็นโขบโขบเลย
เดี่ยวเด็กถังสีเนาะ มันเอามาไว้เธอสองได้ล่ะ ของมันอันมันตรงเอาเลย
อืม
เดี่ยวนั่นจนเขาไปเคลื่อนเลยอย่างนี้เขาพ่อแล้วประตู
แน่นอตกเมื่อคืนเนี่ยเนาะน้ำล้นเลย
น้ำอะไรน้ำเอาไว้อยู่อ่างเขาว่าสวดอ่างอะไรนะ
คุณน่ะ สมกับอันฝนบ่ตกหลายมือเนาะป่า
อืมคนบ่ตกหลงมาตกแก่แค่โลด
เออ
นี่ได้โนดด้วย
โอ้อวยกลับคืนมาก่อนจังเนี่ย เห็นบ่ค้างเนี่ยพี่น้อง
ปลาซิวใหญ่
ปลาซิวใหญ่จ้ะ
เลยล่ะ
ตรงนี้เพิ่นว่ามื้อเช้านี่ไหมคะมาตึกอยู่จักคนละป้า
สามปีล่ะ
สามป้าเป็นคนที่สี่จ้ะ
จ้า
ผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองผู้ที่สามเพิ่นพอแล้วจ้ะ นี่ก็ยังถือกอยู่เนาะป้าเนาะ
เราใส่กะละมังไงค่ะ
มาอวยมาลุ่นกับพี่รักก่อนจ้ะทีนี้
ฉันจะให้ยุ่น
ยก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 ได้บ่ได้บ่
เอา นี่เอานี่
พี่รักบ่หมานเลยจ้ะอวยมาหาป้าแหววก่อนค่ะป้าแหววว่าน
อืม
พวนนะพี่น้องเด็กกำหนึ่งอยู่จ้ะนึงเนี่ย โอเจ โอ้ นี่ค่ะ อืม อันนี้ปลาขี้เดือดทั้งสลิดเนาะนี่
ปลาขี้เหลือ
ปลาขี้เลือดปลาขี้เลือด ลุ้นลุ้นลุ้นน่าน ก็ถือว่าได้อยู่เด้อป้า
มันลงมาให้ ให้มันลงมาก่อน
อืมเทเลยค่ะ อืมเนาะ ขึ้นหอดปีนั่นเนาะป้า
อืม ยามมันลงอ่ะนะ
เทลงสวดลงเนาะ
ยามมันลงอ่ะนะ อันนี้ปลาขืน ขืนก็ไปหยังเมื่อเช้าว่ามันเขาตกแตกเขาเอา
อืม
มันปลาซิวตัวใหญ่เขาก็สะอ่อนได้ล่ะ
เออพูดน่ะป้า โอ้ยยังไง ซ้อนดิ เทเลยค่ะ อืมคักคักคัก มารอบนี้เอาเป็นสวดใหญ่เลยเด้อจ้ะ
ท่าน อืม
วางข้าวเดี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้หักกระติกสองสาม
อืม
น้องสาวหักเอาเมื่อหน่อยล่ะ
โอ้ยป่ากำลังมาป้าป่ากำลังมา กำลังสวนกันมาอีกรอบจ้ะ กำลังมากำลังมา อ่ายกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้คือเก่าจ้ะสองแต้มจ้า
ได้สองสามตัว
สองแต้มนะคะ
จ้า บอกจ้าจ้าขอบคุณหลายๆสาวเอาว่างไว้ให้ล่ะ จ้าเดี๋ยวจะไปถามเพื่อนดอก ว่าจะเฮ็ดขากระดุงอันเฮ้ยยายเด่นตึกน้ำนั่นล่ะ
นี่ค่ะ มาลุ้นกับป้าแววอีกรอบจ้ะ
มันงดแน่จักหน่อยละเต่ามันน้ำใส
โอ้ยขนาดงดได้พี่น้องนี่ก็ได้กำหนึ่งอยู่ค่ะ นี่สูตรนี่บ่ต้องตักยากค่ะพี่น้องเทลงเลยจ้า อันทั้งคางทั้งคางนุก ยกสองสามรอบแล้วค่ะอวยมาก่อนค่ะ ค่อยๆอวยก่อน ของพี่รัตนี่จ้ะ <laughs> สองสามรอบแล้วแต้วแอวเพิ่นว่าค่ะ
โยกมึงเด้อไอ้หลัด
อ่า ได้สองแต้มจะอวยมาหาป้าแววก่อนจ้ะที่นี่
ไม่หยังอ่ะไม่หยังอ่ะ
พี่ โอ้สุดยอดเลยนะคะนี่
อู้ตัวเด้อ
โอ้ยโอ้ยคุณนะคะ เทเทเท
ไม่ใช่หันได้คนหมาเลยหมาหลาย
เออ
เลยหลายผู้ใดเราเมื่อยคั่วแหละปะโอ
เพิ่นคั่วจังไดจ้ะ
เพิ่นคั่วเฮ็ดสมเฮ็ดตัดหัว
น่าน
เพิ่นเฮ็ดตัดหัว
นี่ค่ะ
เขาบ่เอาก็คุ้มให้เขาเอาแล้วเอ้า
เออ
เฮ็ดกินไม่เป็น
<laughs>
มันเพิ่นแล้วนะโอ้พ่อใหญ่อันนั้น
อ่ารุ่นจังหวะนี่เด้อค่ะหนูจะปิดคลิปแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปรุ่นอีกคลิปหนึ่งค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่ละจ้า
บ่ได้ปานใดแบบนี้ได้สองสามตัว
หมู่บ้านนั่นนี่นะคะ จะมีอันคลองหน้าบ้านเด้อค่ะ ทุกคนจะเฮ็ดแบบเฮ็ดหม่องตึกสะดุ้งไหมค่ะหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเลยเด้อจ้านี่ค่ะ
เฮ็ดกระดุ้ง เฮ็ดนา เฮ็ดนาพร้อมมาตึกกระดุ้งพร้อม
แต่ว่าของป้าแววนี่พิเศษจักหน่อยจ้าเฮ็ดนาพร้อมค่ะนี่ค่ะ
<laughs>
<laughs> เฮ็ดนาอันนี้นาป้าแววเด้อค่ะนี่ค่ะหม่องน้ำท่วมนี่ค่ะ
จ้าตามเขาฮักกะแล้ว
ป้าแววกะ
พอดีพ้นพื้นลง
จะจงหม่องตึกสะดุ้งจ้านี่ค่ะ ไปตึกสะดุ้งซุปีเลยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นุชฝากไว้ซ้ำนี่ก็เนาะจ้าของป้าแหววนี่ค่ะ
จ้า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 
จะคู่แล้วป้า
จ้า
ได้จะคู่แล้ว
ไม่ป้าฮักกะได้คู่เดียวน้องเอามือนี่
โอ้ น้องเอาเมื่อแล้วเพิ่นว่าจ้าอ่า
จ้า อืมอยู่ผมหลายคัก
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณป้าแหววนะคะ
จ้า จ้า จ้าจ้า
ที่เรียกนุชมาถ่ายคลิปจ้า
จ้า จ้า
ขอให้ป้าแหววสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้า
ขอบคุณค่ะ
อ้าว ปิดคลิปกับบ่มีเลยค่ะพี่น้อง
จ้า
จ้าอวยมาหาคุณพี่ข่อยก่อน ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่ให้ถ่ายคลิปจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะอายกโซก่อนเอื่อยลังหาได้หลาย
ละ น้ำมันขึ้นอีกละ สวัสดีค่ะ
อุ้ยได้อีหลีหวาสองตัวพี่น้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ยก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 โอ้โอเค
อะไรนะ โอ้เอาไม่บ่
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ ตึกมาได้แล้วก็มาตัดหัว
อืม
ขั้นขี่ขั้นเกตออกแล้วก็ไปแช่น้ำเขามาไว้จะประมาณจะสิบนาทีน้ำเศร้าเขาแล้วก็เอาขึ้นมาปั้นน้ำออกแล้วก็ไปคั่นตำกระเทียมคั่นใส่กระเทียมใส่เกลือ
อืม
เออแล้วก็ไปหมักไว้จักสามมือสี่มือ
อุ้ย ขี้กระบีบออกบ่ยายโอ้
แป้ง จ้าเอาออกเบิดกีดขี่
นี่บ่ค่ะที่เราตัดเสร็จแล้ว
จ้าแล้วก็ไปคั่นขี่คั่นเกตออกบัดนี้
อืม โอ
เอ้อ
เฮ็ดส้มปลาน้อยบ่ค่ะ
จ้าให้สมปลาหน่อยปลาจอมเพิ่นว่าสมปลาหน่อยปลาจอม้มาละ
โอ อันหัวนี่เด้ค่ะเอาให้ไก่บ่ยาย
หัวกระทิมแล้วเอาให้ใกล้แล้ว
ให้ไก่กินแม่นบ่
จ้า
โอ้นั่นไงสูตรไผสูตรมันเด้อค่ะนี่ค่ะ
เออ จ้า
นี่แหละค่ะ
อ่า
ผู้อั่นลูกสาวเป็นคนตึกแม่เป็นคนอั่นครัวจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ
ไปคั่ว
อ่ะขอบคุณมากๆจากคุณยายสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า